ค่ะสวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ มาดูนะคะ แม่เฒ่าก็ลูกเขยเฮ็ดอีหยังกันเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> เออ เอาเลยเจ้เอาเลย เออโอ้ยยังลงเรืออยู่ตัวนี้แหม่คนละว่าแม่นเบิดแล้วเด้เจ้เออ
ว่า
คอยนึกว่าแม่นเพิ่นถมที่เบิดละแหม่ตอนที่ลุงพลมาเฮ็ดให้นี่นะที่พื้นนั่นนี่นะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นยังหลงเหลืออยู่เด้ ต้นคาพ่อแม่พี่น้อง อืมผ้ายังละขาวๆน่ะลื้อออกเลยนั่นน่ะ
ขึ้นเขาคุ้มมันอยู่ไว้อยู่
บ่อ๋อ
ของเรา
อ๋อ สมบัติเพิ่น
โอ้ดอกทวนมันยายนั่ง
อืมกะกะจังซั่นล่ะเพิ่นก็ตื่นยามมื้อเช้ามาเพิ่นก็มาหดเนาะ
ก็จังซี่เลยยายแหล่เนี่ยพันเหนือของเจ้าน่ะนี่มันจะน้อยขาวๆจังซี่เลย
อือ อืออือข่อยพอเข้าใจอยู่มักถั่วพันธุ์เนื้อมันสิออกหน่วยขาวๆแล้วเนื้อมันหลายๆนะเจ๊ขุดข่าใส่อัน ใส่โพโลเป็ดพ่อแม่พี่น้อง
ไว้ล่างไว้
อืม ลูกเขยลูกเขยอัน
พ่อละมั่งใจ
ป้าถาวรเด้อเด้อค่ะเด้
คมไปพ่อละ
อ พุ่นน่ะ
คมไปเลยคุยให้ดิน
พ่อเราบ่บัดนี้ใส่เบิ่งเอามาโชว์
พอแล้ว
เอฟ ซี ดูข่าใหม่ๆสดๆนะคะพุ่นน่ะ โอ้ยมิวสิกงามกระดอเอ้ยข่อยเอิง
ไป มาเสร็จยังแม่กับลูกมาล้างขา
อันนี้ลูกสาวเพิ่นเด้อค่ะ เด้อลูกสาวเพิ่นอันแล่นน้อยๆนะกับหลานหลานเจถาวรค่ะ นี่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 น้องการ์ตูนนี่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 อันนี้ลูกสาวกกเพิ่นค่ะ ลูกสาวกกอัน ป้าถาวรเด้อค่ะ เด้อแดดส่องตาพ่อแม่พี่น้อง ไปเฮือนครัวกันพ่อแม่พี่น้อง
เออเอาไปเทใส่โอ่งเลยใจขังมันแหละ
นี่ไงที่ใส่ปลานี่ไงใจ เนี่ย
อะไรอีกอ่ะ
ปลาน่ะ
เขาสักครั้งใส่โอ่งนั่นแหละมันกว้างหน่อยไม่มีอะไรแล้วปลากระโดนตัวไงอันนี้ไปจุนปลาเนี่ยกินแสบตุ่มนะคะคุณพูนเมื่อวานลูกไหมก็เอาตัวบักไง
ล่างคาพ่อแม่พี่น้อง
ตัวใหญ่กิโลไหม
จากที่ไปขุดมาก็มาล้างเนาะค่ะเนาะ
ประมาณโลกว่า
ถึงสิบโลไหม
ปลาโทคุณนะแผนกทุบก็ได้ทุบคาพ่อแม่พี่น้อง อืมพ่อน้องกินค่ะพ่อน้องกินนี่ เป็นแผนกทุบ
ทำแม่ ก็ใส่แค่นี้ อันนี้เอาไว้ต้มไก่
ไว้นั่นเลยเวลามันหายากดูเดี๋ยวก็ลื้อออก
ซอยกันพ่อแม่พี่น้อง
ตากเขาเตียนแล้ว
เพราะว่านี่ก็สองโมงเช้าแล้วค่ะ
โอ้ยต้มเป็นโตแล้วสิไปสีกันกินบ่
เพราะว่ามันจะได้กินกัน
เออกระตักกินไผกินมันคนละตอนละตอนก็แล้ว เอาเป็นโตเหมือนญาติกันคนละ
<laughs>
เอาเป็นตัวแล้วก็มาหักมาสับเอาทีหลังไง
ขา โอ้ยจำเก่าล่ะตักแล้วก็ต้มเป็นชิ้นแล้วกล้วยก็แล้ว
เออ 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 ฟังโลดคุณ เอฟ ซี เอ้ยเพิ่นคุยกัน อืม ภาษาบ้านๆเฮาเนาะค่ะเนาะ
บ่ค่อยเฮ็ดค่อยเฮ็ดแบบง่ายๆเขาบ่ได้เฮ็ดหยัง
อืม เออ แม่นความเจ้าเด้เจซับ
กินแบบง่าย
เออซับแล้วก็
ต้มสุกเลยยังสิได้มาซับ บ่ได้เฮ็ดข้าวเก่า
<laughs>
ถ้ากินกันสองคนนี่ไม่ต้องเลยต้มทั้งตัว
อ่า
สีไผสีมัน
ฉีก
ฟ้าอยู่ข้างในพุ่นน่ะ ฟ้าหม้อนั่นนะ หน้าตาประมาณนี้ค่ะ คุณ เอฟ ซี พุ่นน่ะป๊าด โพโลเป็ดพ่อแม่พี่น้องเมนูมื้อนี้ เมนูมื้อเช้าพ่อแม่พี่น้อง
ต้มยำไก่บ้าน
ฮะ
แช่น้ำไว้
นี่ก็มาหั่นหมูนะคะ หั่นหมู หมูสามชั้น
ที่ตันเลทจากเมืองจีนนี่
อ่า เบิ่งแม่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นซอยกันแท้เด้ พ่อน้องกินเพิ่นกะ ซอยกันคือหยังในตัว
กินกับแม่เดียว
ยังไง
ไปเร็วๆ
ยังไงเสียง
อ๋อเด็กเลี้ยงก็หืออยู่
มีดคมมากเลย
มื้อนี้เมนู หมูเอ้ยหมูสันว่าหมูสามชั้นใส่ไอ้ ใส่เป็ดโพโล
นี่จะกินอยู่พี่น้อง
คนละสะเออคนละสะอ่อนอันเนื้อหนังอัน อันเจถาวรเนี่ยนะเราเราเฮ็ดปุยลุยอยู่ตัว อืม ที่นี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินเนาะค่ะเนาะ
ใจมันไปขึ้นเอา
หาเช้ากินค่ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ใบมอนมาใส่ผม เอาเอาต้มยังบาดนี่มะขามเปียกอีเบมี่อยู่บ่ยายอ่อน
เฮ้อ
ขามเปียกมีไหม
มะนาวไง มะนาวเยอะ นี่ไงต้มไอ้มะกอกเลย
ใส่มะกอกได้ไหมต้มไก่เนาะเห็นไหมวันนั้นแม่ต้มไอ้ ใส่กบนั้นอร่อยมากเลย
หอมไก่ยังแม่
ไหน
นี่นนะต้มไก่
ยัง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 ไม่ได้ใส่อะไรพ่อใส่แต่ข่าตะไคร้แต่
อันนี้ อันนี้ต้มไก่บ่เจ๊โอ
จ้าต้มไก่เนี่ย
้ต้มไก่อันนี้เมนูต้มไก่พ่อแม่พี่น้องเออ พากันมาเบิ่งเด้อค่ะเด้อเพิ่นพากันซอยกันเฮ็ดคือหยังนี่
แล้วเราเสียมาแกะหอมอย่างเงี้ยซอยกันได้อีแม่จะไปซักไก่เนี่ยมันต้องซักไก่
อืม ผู้หนึ่งก็เฮ็ดโพโลเป็ดผู้หนึ่งก็เฮ็ดต้มไก่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ไม่ว่า
ไก่นะ
เราว่าต้มไก่ใส่มะกอก ไอ้ไอ้ใบมะกรูดเหรอมีไหม
อันนี้ต้มไก่ใส่มะกอก
แถวนี้ไม่กินเลยมะกรูด
เนี่ยมันก็เบิ่งหน้าของ
เบิ่งแม่พ่อแม่พี่น้อง
ใบมะกรูด
มื้อนี้น้องแหม่มเฮ็ดงานค่ะ วันนี้วันจันทร์นะคะ
โอ้กระดาษแก้วนั่นอะไรเฮ้ยต้มไก่แก้วใส่เลย
เออผักแพรวอี ผักแพรวก็เอาออกจากข้างหลังบ้านแหละเจ๊เอออีโพก็เลยไปฝังไว้หัน
เออโอ้มันก็งามนะ
อ่าก็งามแหละเนาะ
แล้วกูดมัน
แม่มะกรูดต้องให้ พี่แหล่ไปหา
ไปบ้านพี่เทมีเปล่าวะ
มาน้ำบิดนี้อ่ะ
แหล่ไปดูใบมะกรูดดิ
ไม่ได้ไม่ได้
อันปลูกไว้อยู่หน้ากับสองต้น ใบมะกรูด ต้นมะกรูด
งานพญานอก
อือแม่นแม่นแม่นกว่า
งานพญานอก
แม่น
กับแม่นกูอีกกูก็เลยตัดไป
อืม เอ้าอันนี้ไก่บ่เจ้คอยว่ามันเป็ดปะโทปะทางกะละมังแตกนึกว่ามันเป็ดแม่เฮ็ด
แต่ยังมาต้มไก่
โอ้ยนอบ่ได้แท้ตาลายแล้ว
ไอ้หมอต้มไก่ ไม่เห็นบ่ขาไก่นี่มันขาเป็ดเลย้
โอ ยนอ
นี่ขาไก่นะคะ
ปะออนแล้วว่ามันเป็ดแหมเพิ่นเอามาวางไว้ตรงนี้น่ะบ่ได้แท้ไก่อันนี้ก็ไก่เจ้าเลี้ยงบ่เจ้ปะโท
อ่า
ปาดเบิ่งแหน่พ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ ไก่แล้วคักอีหลีอีหลอเด้อน้องจินนี่ได้ไปเป็นคนไปให้อาหารไก่นั่นน่ะ อืม โอโทโอโท
อืม เอา
นี่นะคะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสุเฮาก็เฮ็ดกันจังซี่ล่ะค่ะครอบครัววิภาสุคนค่ะ
ฉันก็บ่เห็นบ่ยังต้องเลย
แล้วเมื่อกี้ไม่เห็นหรอก
พ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงไว้ถ้ากินก็เลี้ยงไว้ถ้ากินเป็ดไก่ก็ได้พ่อแม่พี่น้อง
เออใส่ไม่ต้องหลาย
อาศัยว่าเฮาก็สิบ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ใส่นิดเดียว
อาหารหลักของจูเฮาก็มีเป็ดมีไก่มีหมูมีหมาไปฉะนั้นเอาเว้าผิดบ่แม่นหมาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> หมูเนาะค่ะเนาะป้าออนก็ขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อเว้าผิดก็ได้ เว้าผิดเว้าใหม่เนาะค่ะเนาะให้อภัยซึ่งกันและกันพ่อแม่พี่น้อง
อะไรทุบไปเลย
ลูกสาวคนมาซอยดาบาดนี่นี่ต้นนี้ก็เซฟเด้อพ่อแม่พี่น้องต้นนี้ก็ได้นี่
ยังไงยังเจ็บแท้
อันนี้ก็เซฟนี่ก็เออเซฟแท้นี่ก็ได้ เพิ่นได้อันความรู้มาจากแม่เพิ่นค่ะพ่อแม่พี่น้อง แม่ก็เก่ง เก่งการเฮ็ดอาหารค่ะพ่อแม่พี่น้องอาหาร เพิ่นขายของขายกับข้าวเนาะค่ะเนาะ
ขาไปแบงเนาะ
นี่เด้ลูกเขยเพิ่น
โอ้ มันใจกูกระเด็นกระดอน
น่าก็ลูกสาวเพิ่นพุ่นนะ ป้าออนขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวป้าออนถ่ายให้คุณ เอฟ ซี ได้ดูอีกรอบนึงนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ